สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cherry Blossa ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับรีแล้วก็เกม The Sims FreePlay เหมือนเดิมนะคะ ก็แน่นอนว่าวันนี้เราต้องมาต่อกันในชุดที่ 8 นะคะ กับเควส A Christmas Carole นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ ข้อแรกเนี่ยเขาให้ไปถามพอลนะคะ เกี่ยวกับแคโรล พอลก็คือคุณผีนั่นเอง เรากลับมาที่บ้านแคโรลนะคะ แล้วก็กดที่คุณผีชุดสีขาวนะคะ นี่เขาชื่อพอล แล้วก็เลือกคำสั่งไปเลยค่ะ โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนชุดเหรอ เดี๋ยวนะ มากดที่ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เลย แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เลือกเปลี่ยนเป็นชุดอะไรก็ได้นะคะ นี้ละกัน เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้เราต้องมากดที่ก้อนเมฆนะคะ ก้อนเมฆมันจะขึ้นอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ นี่ เราต้องกดทั้งหมด 4 รอบนะคะ กดคำสั่งเดิม 4 รอบเลยค่ะ รอบที่ 3 ค่ะ รอบที่ 4 ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้ค่ะ เราต้องมาที่โซฟาตัวนี้นะคะ นี่ก้อนเมฆขึ้นบอกอยู่ปึ๊บ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ค่ะ Read Carol Diary ก็อ่าน Diary ของ Carol นะคะ
ไหนดูสินางบันทึกอะไรไว้บ้างเผื่อจะได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับคุณผี
โอเค ข้อนี้เราต้องกดที่ตรงนี้เลยค่ะ รูปกากบาทนะคะปึ๊บ แล้วก็เลือกคำสั่งไปเลย ผ่านไปจ้า ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราไปดูเทปวิดีโอของแคโรลค่ะ เราต้องมากดที่ทีวีนะคะ นี่เลย แล้วก็ให้เลือก Watch Carol's Video ค่ะ
เอ๊ะแคโรลเป็นนักบินงั้นเหรอว่าตายแล้ว มีข่าวด้วย
เรียบร้อยจ้า ข้อนี้เราต้องกดที่โซฟาค่ะ แล้วก็ให้เลือกนี้เลย ข้อนี้ Rest on a bed ไปพักผ่อนนะคะ ก็ขึ้นไปกดที่เตียงนอนค่ะ แล้วก็เลือก rest
พักผ่อนสักหน่อยละกันอุ๊ยตายชุดนอนของฉัน อายจุง
ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ จบเควสชุดที่ 8 แล้วของรางวัลของเราก็ได้เป็นรั้วนะคะ รั้วตามในรูปเลยเนาะ ส่วนชุดที่ 9 เนี่ย ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ทำตามกันได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้รี่ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องรี่เนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้รี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย